สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับ จิรพันธ์ฟาร์มเก่าครับ มื้อนี้มาไถเอิ้นมาปั่นครับปั่น ที่ผมมาไถไว้มื้อนั้นครับ ที่ผมรีวิวรถมื้อนั้นผมก็มากลับมาปั่นให้ยายครับยายนี่ปลูกผักครับบัดนี้ ลองครั้งแรกครับกับโรตารี่ เมตร85ครับ ของสยาม ตาโอเคครับ ของสยามอิมพลีเมนต์ครับ ถือว่าผ่านครับ แต่เขาแต่ได้ตั้งครับเมื่อกี้ตั้งนิดเดียวครับ ถ้าเบิ่งได้ครับผมปั่นโลซีนะครับนี่ รอบอายุ1,500ครับ ใส่คันเร่งแต่งครับเนี่ย ถือว่านวลดีครับ วันนี้ก็สิมารีวิวโรตารี่ครับนี่ ของ สยาม อิมพลีเมนต์ครับ โรตารี่เมตร85ครับ Made in Thailand ครับโรตารี่ตัวนี้ ตาโอเคครับ ฟันเก่าแถวครับเนี่ย ตาโอเคสำหรับแทรกเตอร์ 45-54 แรง ผมถอดสกีค้างนี้ออกครับนี่มันค่ำครับ ถอดสกีค้างนี้ออกจงไปทั้งคุณครับ แขวมันก็เหมือน เดี๋ยวผมหยุดนะครับ ใส่ตัวนี้ครับนี่หยุด คลัตช์คู่ครับนี่ แยกคลัตช์แยกหยุด อันนี้มันเป็นคลัตช์แยกครับคลัตช์แยกของบัสซื้อของ ค่ายสีสมครับ เป็นคลัตช์แยกครับตัวนี้ แขวมันเป็นคล้ายๆ กึ่งตัวซี่ครับตัวซี่กับบ่แม่นครับตัวเอวกับบ่แม่นครับกึ่งๆครับบ่โค้ง เหมือนตัวซี่ครับ ถือว่าผ่านเลยครับนี่บ่ได้ตั้งหยังเลยครับผมแค่ถอดสกีออก ถอดสกีข้างนี้ออกมันค้ำ ถอดสกีข้างนี้ออกครับข้างนี้ นี่ครับไถไว้มื้อนั้นมาปั่นมัน แต่ผมจงสกีข้างนี้ไปครับนี่ ผมบ่กล้าถอดออกครับเดี๋ยวมันถูไปถูมาเดี๋ยวโค้งตัวนี้น้ำมันตัวนี้ที่พังครับ ผมได้ ใส่สกีไปครับนี่ มีสกีด้วยครับนี่ สกี เรากันตัวนี้ทะลุครับ แต่ทะลุนี่งานเขาครับตัวนี้ น้ำมันเกียร์หัวแท้ครับถ้าทะลุ แต่ถือว่าผ่านครับวันนี้ ถึงมาลองครั้งแรกครับบ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย โรตารี่ได้ผ่านได้โอ้ พร้อมลุยงานครับฤดูกาลหน้าเนี่ย ถ้าใบมีดบ่ทันดันแนวครับใบมีดแค่ยังดีนี่ แต่ผมเบิ่งแล้วน่าจะผ่านครับ ใบมีดแค่ยังดีนอนมัน นอนเป็นลักษณะพิเศษครับ นี่ คมใบมีดมัน พิเศษไปนี่ครับนี่ สามารถตักดิน ไข่เฮงดีบ้านโป่งราชบุรีครับ นวลเลยครับนี่เลิก ถือว่า โอเคคือตามันแหละครับเนี่ย เมตร85 เซนครับ โรตารี่ตัวนี้เก้าแถวครับฟันเก้าแถว ฟันเก้าแถวครับ โอเค ก็ถือว่า ครั้งแรกครับบ่ได้ตั้งหยังเลยครับเนี่ย ถอดสกีออกแล้วปรับนิดหน่อยครับ ผมกดลงนั่น ถือว่าละเอียดดีครับนี่ ก็เบิ่งให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ ของโรตารี่ตัวนี้มันแถมมาบ่แถมครับมันมีขายอยู่ใน นี่ครับมันนำก้นกันมาเลยครับบ่ซื้อแยกครับ รุ่น YTN 185/85 ครับ รับประกัน6 เดือนครับหรือ500 ชั่วโมงครับเนี่ย ตาโอเคครับ Make in Thailand อีกแล้วครับเนี่ย ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับ ผานหลังกะแค่แห้งดีครับโรตารี่กะ โอเคครับตาโอเคก็ถือว่าเป็น ผลิตอยู่ในประเทศไทยทั้งสองกันครับเนี่ย ใบมีดกะ บ้านโป่งราชบุรี อันนี้กะ มาจาก สมุทรสาครมั้งครับนี่ผมเบิ่งใน YouTube ตาโอเคเนี่ย แล้วก็ผานCMT ผานหลังมาจาก บ้านบึงชลบุรีครับ ถือว่าผลิตในประเทศไทยเบิดครับ ยกเว้นตัวรถครับนี่ตัวรถมาจาก Made in India ครับ Made in India ครับ จังไดก็พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อพี่น้อง สติกเกอร์มาใหม่ครับมณีนุชาฟาร์มครับนี่ ก็ให้พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ฝากช่อง ศิลพันธ์ฟาร์มนะครับนี่กำลังเติบโตครับ มีคนเพิ่มขึ้นมื้อละ 3-4 คนครับ ถือว่าผมปั่นโลซีนี่ถือว่าไปได้สบายครับเร็ว ใส่โลซีกะรอบอยู่ 1,500 1,600 ครับไปเรื่อยๆครับบ่เฝ้า กับบ่เปลียงน้ำมันครับบ่เอาเครื่องพร้อมบ่หนักเครื่อง ถือว่าผ่านครับ สำหรับที่นี่ก็ฝากเพียง ตอนนี้นะครับพี่น้องก็ จะพอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวสิมี คลิปหน้าน่าจะเป็นไทย นี่ก็เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนออกมาแรกเลยนะครับเนี่ย ผมทำงานแต่เสาร์อาทิตย์ครับวันธรรมดาไปโรงเรียนครับ เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานรถไถครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นี่ไปสอนนักเรียนครับนี่ก็เลยมีเวลาแค่วันเสาร์ครับถ่ายคลิป เสาร์อาทิตย์ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ